ป้าน้องลิซ่าเสิร์ฟอีกแล้วค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะ มาปล่อยโพสต์น้องซันนี่กับน้องลิลลี่นะคะ สวยมากๆเลยล่าสุดน้องลิซ่านับถอยหลังค่ะน้องลิซ่าบอกว่า Alter Ego จะออกในอีก 2 วันสาวๆพร้อมแล้ว แล้วคุณล่ะพวกเราพร้อมมากค่ะ แล้วก็ปล่อยเที่ยงคืนซะด้วย oh my god แต่ละลุคคือปังจึ้งมากเลยนะ เดี๋ยวตามมาชมรูปภาพกัน ภาพแรกนะคะน้องสปีดี้ของเราผมแดงมากอุ้ยแต่ว่าชุดคือเท่มากๆทุกคน มันจะเป็นกางเกงนะคะ ที่เป็นลายเสือแล้วก็เล่นตรงเขี้ยวเขี้ยวใหญ่ๆ ตาสีเขียว อุ้ยสปีดดี้ของแท้ แล้วก็ด้านบนนะคะก็มีเป็นสีเขียวเช่นกัน เล็บต่างๆของน้องลิซ่าก็เป็น detail เขียวเข็มขัดชมพูเปรี้ยวสับเยี่ยวรัดมากค่ะสีก็จังหวะโอ้โห อันนี้ต้องมีการถ่ายกับรถแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะเป็นกี่คันมีคันไหนบ้างต้องรอติดตาม ภาพต่อมาค่ะก็จะเป็นน้องร็อกซี่อุ้ยร็อกซี่ก็แบบหวานซ่อนเปรี้ยวได้ไหมอ่ะก็จะเป็นชุด glitter นะคะ metallic ประมาณนั้นเลยออกชมพูชมพูระยิบระยับพร้อมกับกีตาร์คู่ใจน้องลิซ่าจะมาเล่นกีตาร์ให้ได้ชมกันหรือเปล่าคะ so sexy มากแต่ว่ามีความหวานอยู่แอดรู้สึกแบบนั้น ต่อมาค่ะ น้องวิกซี่ของเรา oh my gosh เผ็ดร้อนแรงอย่าบอกใครวิกซี่ก็คือพร้อมฟาดจ้ะแซบถึงทรวงสุดๆเลยนะคะน้องลิซ่าจังหวะจิกตามมองกล้องนะคะ แล้วก็ยืนแบบพร้อมตบ <laughs> พร้อมฟาดมากๆเลยนะคะ ตาเฉียวมากปากอวบอิ่ม ต่อมาค่ะเป็นน้องคิคินะคะ น้องคิคิก็จะแบบออกแนวใสๆน่ารักน่ารัก แต่ก็แอบร้ายอะค่ะ ดูสายตาสิแบบชิวๆกับชีวิตนะคะ กินอมยิ้มอะไรแบบนี้ผู้หญิงขี้เล่นหรือเปล่า น้องลิซ่าสวยมากสีชมพู แล้วก็เพื่อนๆดู <laughs> detail สร้อยคอแล้วก็แขนนะแม่ อันนั้นเป็นน้องตะเข้ใช่ปะคะ เออ ตรงแขนก็จะเป็นน้องตะเข้นะคะ ที่กำลังงับน้องลิซ่านั่นเอง อุ้ยเล่นกิมมิกกิมใจมากอยากได้อันเนี้ย ต่อมาน้องซันนี่ของเราโอ้ยหวานกรุบ ซึ่งภาพนี้ก็คือเป็นภาพที่น้องลิซ่าใช้โปรโมทเพลง Money For นั่นเองนะจ๊ะ จึงจริงทุกคนพร้อมแล้วค่ะสำหรับอัลบั้มของน้องลิซ่านะคะ น้องลิซ่าบอกว่า Alter Ego จะออกในอีก 2 วันสาวๆพร้อมแล้ว แล้วคุณล่ะพวกเราพร้อมมากค่ะ แล้วก็ปล่อยเที่ยงคืนซะด้วย และแจ้งเตือนนะคะ ล่าสุดค่ะน้องลิซ่าเนี่ยจะมีไลฟ์สตรีม Alter Ego ทาง YouTube นะคะ YouTube Music Night แล้วก็ PlayStation Present LISA นั่นเองจะได้ฟังผ่านทาง YouTube ด้วยตอนนี้น้องลิซ่ามีการแปะลิงก์แล้ว 27 กุมภาพันธ์ 2568 ตามเวลาไทยประมาณ 10 โมงเช้าค่ะ เพื่อนๆสามารถไปกดติดตามไว้ได้เลย ล่าสุดก็ต้องฝากทุกคนไปที่ IG น้องลิซ่ากันด้วยนะคะ ไป engage ให้กับลูกสาวสวยมาก